โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ The Wolf นะครับวันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการซื้อไก่เบ็ดเจ็ดในงบเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับอืม งบเจ็ดสิบเก้าบาทก็จะได้แบบแบบ max max เลยนะแบบโอ้โหแบบดีจัดอะ เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะสุ่มให้คนดูดูนะครับว่ามันจะตึงและอันตรายขนาดไหนก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับเดี๋ยวพี่มีเว็บมาแนะนำนะครับเว็บนี้ก็คือเว็บ dzeed shop นะครับเว็บนี้ก็พี่จะใช้สุ่มนะครับเพราะว่าเว็บนี้นะราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับถูกไม่พอนะครับ เขามีทะเบียนการค้านะครับเป็นทะเบียนการค้า ดี บี ดี นะเป็นทะเบียนการค้าตามกฎหมายนะครับของประเทศไทยนะเว็บนี้เลยไม่โกงนะครับแล้วก็บวกกับราคาถูกด้วยอืมหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะว่ามันราคานี้จริงแต่มันเป็นราคาจริงๆนะครับกดซื้อแล้วก็จะคือจะได้รหัสเลยอืม พี่จะทิ้งลิงก์เว็บนี้นะครับไว้ใต้คลิปนะครับให้คุณดูนะกดเข้าเข้าเข้ามาเลยแล้วก็สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อย มาเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการสุ่มเลยนี่นะคุณดูสมัครสมาชิกเสร็จใช่ไหมครับคุณดูก็จะเห็นคำว่า หมวดหมู่อืม หมวดหมู่ด้านบนน่ะ กดกดเสร็จมันก็จะแบบมาอยู่หน้าตรงนี้ใช่ไหมจะมีให้ดูเรื่องนะ สินค้าและบริการ Blox Fruits สินค้าและบริการ All Star นะและสินค้าบริการ Anime Defender สินค้าและบริการ Anime Venture นะครับแล้วก็สินค้าและบริการ fisch นะ บริการกด game pass แล้วก็บริการรับเติม Roblox นะครับมันจะมีให้คุณดูเรื่องอย่างนี้เจ็ดอย่างนะแต่วันนี้พี่จะสุ่มเป็น fisch นะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากจะซื้ออย่างอื่นก็สามารถมาซื้อได้เลยนะของก็จะตามนี้เลยสามารถเข้ามาดูได้เลยพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่เลย กดเข้ามาเลยนะครับเฟซนี่นะมันจะมีให้คนดูเลือกสามอย่างนะกับขายรหัสนะครับฟาร์มแล้วก็บริการนะครับ อ่าพี่ซื้อรหัสนะครับวันนี้อืมนี่นะครับก็จะมีหลายอย่างให้คุณดูเลือกซื้อเลยนะครับอืม แต่วันนี้พี่มีงบอยู่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับอืมพี่จะสุ่มเป็น อืมพวกเบ็ดตึงๆเลยนะพี่ไม่รู้ว่าเบ็ดอันไหนตึง อืม เจ็ดสิบเก้าบาทน่าจะได้อันนี้แล้วก็อันนี้นะแต่ เออสองอันนี้พี่จะเลือกเป็นอันนี้นะครับเพราะว่า พี่ไม่รู้ว่าจะเอาเบ็ดหลายอันไปทำไมเพราะทั้งที่มันใช้ได้แค่อันเดียวนะเออ เอาเบ็ดอันเดียวไปเลยดีกว่ามาซื้อเลย มาซื้อเลยไอ้หมุนตื้อๆเลยมาตอนนี้พี่ก็ซื้อเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเข้า ไอ ดี ดูนะว่า ไอ ดี นี่จะเข้าได้จริงไหมและตึงอันตรายขนาดไหนเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนพี่เข้าเกมเลยดีกว่า นี่คือ ไอ ดี ที่พี่สุ่มมานะครับงบพี่แค่เจ็ดสิบเก้าบาทพี่ก็ได้ ไอ ดี ตึงๆแบบนี้มาเล่นเลยนะครับนี่นะ เบ็ดก็ไม่ใช่เบ็ดคันนี้ นี่เบ็ดคันนี้นะครับ นี่เลย สั่งไว้เชีย วิมันแหลกเลยคนดูค้างเลย อ๋อ เฮ้ยเซิร์ฟมันแหลกอะไรอ่ะนี่นะครับ เบ็ดนี้เลยไม่รู้ว่าเบ็ดนี้ตึงไหมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่จะแจกนะครับเฮ้ยมันแหลกอะไรอ่ะ ค้างเลยเย้ย เอาเป็นว่าใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะ เดี๋ยวพี่ก็จะแจกนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งกติกานะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้คนดูนะครับทำตามกติกาที่พี่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อืม ใครทักมาก่อนก็ได้ก่อน ใครทำเสร็จก่อนก็ได้ก่อน เออ ว่างี้ดีกว่า กติกาไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่อยากสุ่มตามพี่นะครับ พี่ก็จะทิ้งลิงก์เว็บ ไม่ใช่ลิงก์เว็บดิ ชื่อเว็บไว้ด้านล่างนะครับ ให้คุณดูนะครับ search ไปใน Google นะครับ แล้วก็วางไปเลยครับ แล้วแค่นี้ก็เจอแล้วครับ ไม่ก็พิมพ์ในเฟซนะครับ เจอแฟนเพจเขา เขาก็วางขายของ นี่เลย เบ็ดก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถึงหลักๆเลยก็คือแบบอันนี้เลย เฮ้ย ไอ้เชี่ยค้างน้อง ไอ้เชี่ย คอมพี่ก็ไม่ได้กากนะเว้ย ทำไมมันค้างวะ นี่นะ ของก็ประมาณนี้เลยครับ เอาว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คอมพี่จะรับไม่ไหวแล้วน้อง ไอ้เหี้ย Roblox ภาพมันสวยเกิน โทษที ไอ้เหี้ย เกมมันคุณภาพเกินนะน้อง อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พี่ก็จะแจกคลิปนี้นะ เฮ้ย พี่จะแจกรหัสนี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมทำตามกติกาเด้อ
I can't figure K O I K I you I don't I can't figure.